มาลุ้นใกล้พี่น้องมาลุ้นใกล้พี่ เมื่อกี้ไปผิดทาง
เอาบ่แมนอยู่พอที่แรกน่ะแมนอยู่
จะบอกได้ว่ารุดมันล่ะ ยังยืนปะ นี่ต้องมาเบิ่งใกล้ๆพี่ปัน
เอาเทียด เทียดเทียด เทียดมาเนี่ย
คือไหนว่าเยอะมองนี่
เออนั่นแหละ ก็มองนี่ละเอาเอานั่งนี่ใกล้ๆนี่เออ
ปลาตำ
จัดไป
มาแล้วพี่น้อง
ปลาตำเขาอยู่นี่
เออ เอาแม่ ตามปากนี่แล้วแค่แค่ตัว
ปวดละแม่ว่าปวดละแม่
เจ้าปวดได้ไหม
ปวดละแม่ลูกพี่ปวดละแม่
ออกเลย ออกกันละ
มาแล้วพี่น้อง
ไง
อีกหนึ่งปาก <laughs> ง่ายผ่านแล้วท่าน
เอาตัวเนี้ยตัวเนี้ยเอาเนี่ย เอาเก่งปวดปวดยืนอยู่ดอก เปลี่ยนปลาตำเขาอยู่เนาะ
เปลี่ยนฐานเปลี่ยนฐาน
เปลี่ยนฐานแล้ววันนี้
ให้เปลี่ยนหาเปลี่ยนหัน เออ นี่ว่ากัน ปวดว่ากัน
เปลี่ยนฐาน
ตอนแรกทั้งเครื่องมาตรงพี่เออเออปกปกปกเครื่องปกเครื่อง
เอาไหมเสียงเก่าเสียงเก่าเก่าตัว ที่เรายืดอะไรก็เทียบ
ห่วย
เสียงเก่า
เออไงบ่จะว่า อุ้ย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  อืมบ่นี่เหียอยู่
โคตรสั่งเลยดิเออ
โค้ชสั่งโค้ชสั่งแล้ว
โคตรสั่งเลย
ต้องต้องเดินตามเกมโค้ชดิเนาะ
อ่า
อ่าบ่ได้ดิ
ที่ใหญ่บางทีเนาะ
เกมโคตรด้วยวัน เดี๋ยวพุทธ งาใหม่ก่อน
ไม่บอก
ออกแล้วสั่งแล้วนี่ออกแล้ว
ปวด
ปนินบ่ได้ใจบ่ปนิน
นี่ตัวนี้ออกแล้ว โอ้ยโอ้ยใหญ่ใหญ่
โอ้โหเนี่ย
โอ้
โอ้ใหญ่ใหญ่แม่แม่
โห ยังนะยังนะ
ไปเลย ไปเลยไปเลย
เฮ้ยอยู่พี่นะพี่
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย ว้าวสองแต้มเลยสามแต้ม สามแต้มครับสามแต้ม
ตุ้ม
โอ้
เออตุ้มเลยตุ้มเลย ปวดปวดปวด
จบข่าวเลย
เออ
สามแต้มครับพี่น้องสามแต้มโอ
ลูกพญานาคเดียว้ เอา
จัดไปแล้วครับ
ตุ้มขึ้นไปเลย
ตุ้มขึ้นเลย
เออ
จบข่าวเลย
จงเขา
จับนี่
จัดไปสามแต้มครับสามแต้มโอ
กู้เหี้ยไปเนี่ย
สามแต้มพี่น้องโอ้ พูดอะ
เหี้ยซะ
เลือเลือเลือ
ตุ้มขึ้นไป
ฮือแหแบบนี้ฮือแห
ตัวนึงอยู่
ฮะ
เอาอีก
ยังตามอีกบ่
แมนแมนแมนอยู่ดอก
อีกตัวตามบ่
ยังต่ำตัวนึงอยู่
โอ้
กับค่อยไปซื้อ
โอ้ ได้เรียบร้อยแล้วพี่น้อง
เกี่ยวมาคว้าว่ะเกี่ยวมาคว้าได้บ่
เก็บแต้มไปสามตัว
พี่แดง
ไป สี่ตัวเอ้ยสี่แต้มเอ้ยสี่แต้มเอ้ย
ไปพอพอพอ
สุดยอดครับสุดยอด
ขึ้นแล้วก็เฮ้ยเฮียเนี่ย
ลูกพญานาค
เฮียใช่ล่ะ
เดี๋ยวลูกพญานาคพี่น้อง หกเจ็ดแต้มนี่เนี่ยนะ
โอ้ยจอมอยู่แต่ละจอมมัน
เดี๋ยวต้องมาหาก่อน
จอมเฮียแม่บนจอมมัน
จอมแห้งละ
นี่
อยู่แต่ละจอม
จอมไม่ใช่จอม หาจอมมาพอแล้ว รุ่นเนียนพดเฮียกันจะบอกชั่วโมงหรอ
ก็ยุงเขาแค่
เดี๋ยวแต้มสองมาแล้วครับ
เออนี่แต้มสองเอ
แต้มสองครับนี่
นี่ปนินล้วนๆพี่น้อง แต้มสอง
แต้มสองอ่าเดี๋ยว อืม
เรียบร้อยแต้มสองนี่ เออไป โอเค
ว่าป่าอยู่เมืองเดียวเนาะไปก่อนอยู่เมืองเดียว ตำเรือก็มี
มันมันอยู่อันมองง่าไม่เนาะ
อยู่เมืองง่าไม่ตำเรือก็มี
ว่าเว้ย แต้มแต้มแต้มที่หานั้นยังยังที่ได้ขนาดดึงขึ้นมาเลย
นี่แต่ละจอม
โอ้เดี๋ยวเอาเดี๋ยวเอากันเอา
ตัวนี้ก็ใหญ่กัน หาบ่พอแล้วหาจอมบ่พอตอนนี้ นะครับ
หาจอม
หาจอมอยู่หาบ่พอ
ยังไม่มีจอม
มาพี่น้องมากินปลาแบบนี้ หลังจาก แบ่งให้ผู้ทึกผู้ยังกะเดียปิ้ง กิน นะครับนี่ กำลังเห็ดไม่หีบนะท่าน
แก้ครับแก้แก้
แก้แก้ถอนถอน อ่า ครับผมโอเค ครับเรื่องราวของ การตึกปลาเมื่อนี้กะเราทวนกันจบเพียงเท่านี้นะครับผมโอเคขอบคุณผู้ที่ติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับผมกด subscribe ให้บ่าวสกลครับคลิปนี้บ่าวสกลขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ ครับผม